สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้าแอปทางรัฐไม่ได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความนะครับบอกว่านโยบายความปลอดภัยทางรัฐ โปรดปิดการใช้งาน ยู เอส บี Debug และ Wireless Debug ที่เมนูทางเลือกผู้พัฒนาที่หน้าการตั้งค่าในมือถือของท่าน เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการทางรัฐ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เรามีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเมนูทางเลือกผู้พัฒนามันคืออะไร มีไว้ทำอะไร ยู เอส บี Debug และ Wireless Debug นะครับ อยู่ภายใต้เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับ หรือเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อยู่ภายใต้เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้อนะครับ อาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นความหมายเดียวกันนะครับ มีไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ เอาไว้หาจุดบกพร่องของ ยู เอส บี และปรับแต่งอื่นๆนะครับ และบุคคลทั่วไปนะครับ เอาไว้ปรับแต่งโทรศัพท์ของตัวเอง อย่างเช่น ปรับแต่ง จี พี ยู หรือ แรม ให้มันแรงขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเมนูนักพัฒนาทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะไม่สามารถเปิดแอปทางรัฐได้นะครับ แอปมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพเลยนะครับ รวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องเข้าไปปิดก่อนนะครับ สำหรับวิธีการปิดนะครับ เราสามารถปิดได้สองวิธีนะครับ หนึ่ง ปิดบนแอปทางรัฐ แอปทางรัฐจะเชื่อมโยงเข้าไปที่เมนูนักพัฒนาเลยนะครับ อันนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ สอง ปิดที่เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ สำหรับวิธีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ขอยกตัวอย่างปิดทางเลือกผู้พัฒนาบนแอปทางรัฐนะครับ เพราะแอปทางรัฐได้เชื่อมโยงเข้ากับเมนูการตั้งค่าไว้ให้เราหมดแล้วนะครับ อันนี้คือง่ายดีนะครับ ให้เรากดปุ่มไปที่ทางเลือกผู้พัฒนาบนแอปทางรัฐได้เลยนะครับ ทำตามคลิปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะนำพาไปที่เมนูนักพัฒนานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับ ถ้าเราปิดเมนูนักพัฒนานะครับ ยู เอส บี Debug และ Wireless Debug นะครับ มันก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ เพราะมันอยู่ภายใต้เมนูนักพัฒนานั่นเองนะครับ เมื่อเราปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่แอปทางรัฐนะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้นะครับ หลังจากที่เราปิดเมนูนักพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนในการปิดเมนูนักพัฒนานะครับ ที่เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ Samsung Huawei Xiaomi Redmi Vivo Oppo และ Realme นะครับ เริ่มต้นที่ Samsung นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกทางเลือกผู้พัฒนา จากนั้นให้เรากดปิดทางเลือกผู้พัฒนาได้เลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Huawei นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกระบบและการอัปเดต เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา จากนั้นนะครับให้เรากดปิดการพัฒนาได้เลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Xiaomi และ Redmi นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกโหมดนักพัฒนา จากนั้นให้เรากดปิดตัวเลือกนักพัฒนาได้เลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป หลังจากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ ถ้าเราหาเมนูนักพัฒนาไม่เจอนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกหมายเลขบิล กดย้ำๆ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอจะแสดงข้อความ ตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่การตั้งค่านะครับ เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป หลังจากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หลังจากนั้นให้เรากดปิดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ ถ้าเราหาเมนูนี้ไม่เจอนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกเวอร์ชัน กดตรงหมายเลขบิลย้ำๆ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอนะครับ หน้าจอจะแสดงข้อความว่าขณะนี้คุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่การตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เรากดปิดสำหรับตัวเลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Realme นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดตัวเลือกผู้พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาลองเปิดแอปทางรัฐดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราปิดโหมดนักพัฒนาหรือว่าทางเลือกผู้พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ และข่าวสารดีๆจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ